สวัสดีค่ะนักเรียน มาพบกับวิชาทัศนศิลป์ ชั้นประถมศึกษาปีที่สี่ ในเนื้อหาของบทที่ห้า ทัศนศิลป์กับวัฒนธรรม งานทัศนศิลป์กับวัฒนธรรม งานทัศนศิลป์เป็นงานที่มีคุณค่าต่อคนไทยมาตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน เป็นงานที่มีความผูกพันเชื่อมโยงกับวิถีชีวิตของคนในท้องถิ่นต่างๆ ทุกภาคของประเทศไทย ในสมัยโบราณ ช่างได้ใช้วัสดุที่มีอยู่ตามธรรมชาติ สร้างผลงานที่เชื่อมโยงกับขนบธรรมเนียม ประเพณี วัฒนธรรมในท้องถิ่น ที่เกี่ยวข้องกับเหตุการณ์ งานพิธีกรรม ที่มีขึ้นในท้องถิ่นนั้นๆ ทัศนศิลป์กับวัฒนธรรม ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือมีงานทัศนศิลป์ท้องถิ่นที่เป็นเอกลักษณ์ ดังนี้ การออกแบบลวดลายเทียนพรรษาในวันเข้าพรรษา ช่างได้แกะสลักลวดลายอันประณีตงดงาม เป็นการสร้างผลงานทัศนศิลป์จากวัฒนธรรมประเพณีที่มีในท้องถิ่น วัฒนธรรมการแต่งกายของคนในภาคนี้ จะแต่งกายด้วยการนุ่งผ้าถุง ผ้าขาวม้า จึงมีการทอผ้าใช้เองตั้งแต่อดีต มีการพัฒนาวิธีการและลวดลาย ให้มีความสวยงามมากยิ่งขึ้นเรื่อยๆ จนเป็นที่เลื่องลือมาจนถึงปัจจุบัน และในวันนี้คุณครูก็ได้นำคลิปตัวอย่างการสอนทัศนศิลป์กับวัฒนธรรมของภาคตะวันออกเฉียงเหนือมาให้นักเรียนชม ไปชมกันได้เลยค่ะ
สำหรับเนื้อหาในการเรียนนะครับ ก็จะอยู่ในหนังสือวิชาศิลปะของชั้นป สี่ นะครับ นักเรียนนะครับสามารถเปิดหนังสือควบคู่ไปกับการดูคลิปนี้ได้เลยนะครับ โดยเนื้อหาในวันนี้นะครับ ก็จะอยู่ในหน้าที่ เจ็ดสิบเอ็ด นะครับในหน้าที่ เจ็ดสิบเอ็ด นะครับ ก็จะเป็นในเรื่องของภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะครับในภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะครับ หรือภาคอีสานนะ ก็จะมีงานทัศนศิลป์ท้องถิ่นนะครับ ที่เป็นเอกลักษณ์ดังนี้นะครับ อย่างแรกนะครับก็คือการออกแบบตกแต่งลวดลายเทียนพรรษานะครับ ในวันเข้าพรรษานะครับ ช่างได้แกะสลักลวดลายอันประณีตงดงามนะครับ ซึ่งเป็นการสร้างผลงานทัศนศิลป์นะครับ จากวัฒนธรรมประเพณีที่มีในท้องถิ่นนะครับ และหาดูได้ยากนะครับ อ่าอีกทั้งก็ยังมีในเรื่องของวัฒนธรรมการแต่งกายของคนในภาคนี้นะครับ ก็จะแต่งกายโดยการนุ่งผ้าถุงอ่าหรือผ้าขาวม้านะครับ จึงมีการทอผ้าใช้เองตั้งแต่อดีตนะครับ แล้วก็มีการพัฒนาวิธีการและลวดลายนะครับ ให้มีความสวยงามยิ่งขึ้นเรื่อยๆนะครับ จนเป็นที่เลื่องลือนะครับจนถึงปัจจุบันนะครับนอกจากจะมีในเรื่องของผ้าถุง หรือผ้าขาวม้านะครับก็ยังมีในเรื่องของผ้าไหมด้วยนะครับ จากภาพด้านล่างนะครับก็จะเป็นงานแกะลวดลายเทียนพรรษานะครับของจังหวัดอุบลราชธานีนะครับถือว่า เป็นงานทัศนศิลป์อีกรูปแบบหนึ่งเลยนะครับที่เป็นจุดเด่นของภาคตะวันออกเฉียงเหนือนั่นเองนะครับสำหรับในเรื่องของการแกะสลักงานลวดลายของเทียนพรรษานะครับ อันนี้ก็จะเป็นความรู้เสริมกับนักเรียนนะครับต้นกำเนิดเทียนพรรษานะครับเกิดจากอะไรเกิดมาได้ยังไงเดี๋ยวเรามา ฟังกันเลยดีกว่านะครับ ศาสนาพราหมณ์ฮินดูนะครับก็ได้นับถือวัวนะครับอยู่แล้วนะเพราะว่าเขาเชื่อกันว่าวัวนะครับเป็นพาหนะของพระอิศวรนะครับเมื่อวัวตายก็จะเอาไขไขจากวัวนะครับมาทำเป็นน้ำมันนะครับเพื่อจุดบูชาพระผู้เป็นเจ้าที่ตนได้เคารพนั่นเองนะครับแต่ชาวพุทธนะครับซึ่งนับถือศาสนาพุทธ จะทำเทียนเพื่อจุดบูชาพระรัตนตรัยนะครับโดยการเอารังผึ้งล้างนะครับหรือรังผึ้งที่ไม่มีผึ้งอาศัยอยู่แล้วนะครับมาต้มนะครับเพื่อเอาขี้ผึ้งนะครับแล้วก็ฟั่นนะครับหรือหล่อนะครับมามาเป็นเทียนเล่มเล็กๆนะครับก็จะมีความยาวตามต้องการเลยนะครับเช่นยาวเป็นคืบหรือเป็นศอกนะครับแล้วก็ใช้จุดบูชาพระนั่นเองนะครับ อ่านี่ก็จะเป็นต้นกำเนิดของเทียนนะที่เราใช้กันมาจนถึงทุกวันนี้นะครับ อ่า เทียนพรรษาคืออะไรอ่าเทียนพรรษาก็คือเทียนขนาดใหญ่และยาวเป็นพิเศษกว่าเทียนชนิดอื่นนะครับอ่าสำหรับจุดในโบสถ์นะครับตั้งแต่วันเข้าพรรษาจนถึงวันออกพรรษาเลยนะครับอ่าโดยมีมาตั้งแต่สมัยพุทธกาลนะครับ ชาวพุทธนะครับจะยึดถือเป็นประเพณีนะครับนำเทียนไปถวายพระภิกษุในเทศกาลเข้าพรรษานะครับเพื่อปรารถนา หรือเพื่อขอให้ขอให้ตนเองเป็นผู้เฉลียวฉลาดมีไหวพริบประดุจดัง แสงสว่างของดวงเทียนนั่นเองนะครับไม่ในชาตินี้ก็ในชาติหน้านะครับซึ่งเราก็จะมีความเชื่อนะครับในเรื่องของการถวายเทียนเข้าวัดนะครับเพื่อให้ชาติหน้านะครับเราเป็นคนที่มีสติปัญญาเฉลียวฉลาดมีไหวพริบนั่นเองนะครับ อ่าเทียนพรรษาทำมาจากอะไรอ่าเทียนพรรษานะครับก็มีวิวัฒนาการมาเป็นลำดับนะครับจากการนำรังผึ้งอ่ามาต้มเอาขี้ผึ้งไปฟั่นหรือไปหล่อนะครับเป็นเทียนนะครับนำไปถวายพระภิกษุนะครับอ่าโดยการเอาเทียนเล่มเล็กๆนะครับหลายๆเล่มนะครับมามัดรวมกันเป็นลำต้นนะครับคล้ายๆกับต้นกล้วยนะครับหรือลำต้นนะครับของไม้ไผ่นะครับแล้วนำไปติดกับฐานนะครับซึ่งจะเป็นการมัดรวมกันแบบนี้นะครับอ่าก็เป็นอีกสาเหตุหนึ่งนะครับที่นิยมเรียกกันว่าต้นเทียนหรือต้นเทียนพรรษานั่นเองนะครับอ่าซึ่งในสมัยก่อนนะครับก็จะนำเทียนอันเล็กๆนะครับมามัดรวมกันนะครับเพื่อให้เป็นเทียนที่มีขนาดใหญ่นะครับแล้วก็นำไปติดกับฐานและนำไปถวายแก่วัดนั่นเองนะครับอ่า ต้นเทียนพรรษานะครับประเภทแรกนะครับอย่างแรกเขาจะเรียกว่าเทียนพรรษามัดรวมติดลายอ่ะก็จะเป็นการนำเทียนเล่มเล็กๆนะครับเหมือนกับที่ครูเบิร์ดได้พูดไปเมื่อสักครู่นี้เลยนะครับมามัดรวมกันนะครับบนแกนไม้ไผ่ให้เป็นต้นเทียนขนาดใหญ่นะครับแล้วก็ตัดกระดาษเงินกระดาษทองนะครับเป็นลายต่างๆนะครับติดประดับโดยรอบต้นเทียนนะครับต่อมานะครับก็มีการคิดทำต้นเทียนนะครับเป็นต้นเดี่ยวนะครับอ่าเป็นต้นใหญ่ๆเลยนะครับที่เราเห็นกันในปัจจุบันนะครับเพื่อสามารถใช้จุดได้นานนะครับอ่าแล้วก็สามารถจุดได้ทีเดียวเลยอ่าไม่ใช่แบบอันเล็กพอเราจุดปุ๊บหมดแล้วก็เปลี่ยนอ่าอันนี้ไม่ต้องเลยนะก็คืออันใหญ่จุดทีเดียวเลยแล้วก็รอหมดไปเรื่อยๆนะครับแล้วก็อีกทั้งยังมีขนาดของเทียนที่ใหญ่แล้วก็ไส้ที่ใหญ่นะครับทำให้จุดได้นานเลยนะครับโดยการใช้ลำไม้ไผ่นะครับเวลาเขาทำเทียนขนาดใหญ่เขาจะใช้ลำไม้ไผ่ขนาดใหญ่นะครับที่ทะลุปล้องนะครับมาเป็นแบบสำหรับในการหล่อนะครับแล้วก็นำเทียนนะครับที่มาละลายนะครับเหลวเป็นน้ำเลยนะครับมาหล่อนะครับใส่ในปล้องไม้ไผ่นะครับที่ทำมาเป็นแบบหล่อเอาไว้นะครับพอหล่อเทียนเสร็จนะครับก็นำมาติดกับฐานแล้วจัดขบวนแห่เทียนไปถวายพระที่วัดนั่นเองนะครับ ซึ่งต่อมานะครับก็จะมีการสร้างการสร้างลวดลายต่างๆโดยการแกะสลักหรือโดยการนำวัสดุอื่นๆนะพวก ขี้ผึ้งนำพวกขี้ผึ้งไปเคลือบกับผลไม้หรือผักที่แกะสลักนะครับแล้วนำมาติดประดับกับเทียนพรรษาที่ตกแต่งลวดลายนั่นเองนะครับก็ จะมีลวดลายต่างๆนะครับโดยหลักๆก็จะเป็นพวกลวดลายไทยพวกลายกนกต่างๆนั่นเองนะครับ อีกทั้งก็ยังแกะสลักเป็นรูปต่างๆนะครับ ทั้งสัตว์ในหิมพานต์สัตว์ในวรรณคดีหรือในจินตนาการเทพเทวดาหรือเป็นการแกะสลักเรื่องราวของพุทธประวัติของพระพุทธเจ้านั่นเองนะครับนี่เห็นไหมเขาก็จะแกะลักษณะประมาณนี้เลยคล้ายๆกับงานปั้นเลยนะครับ นี่เห็นไหม ก็จะเป็นการแกะสลักนะครับตามจินตนาการหรือตามแบบคติความเชื่อของไทยนะครับ เห็นไหมอันนี้ก็จะเป็นสัตว์ในวรรณคดีม้าติดปีกหรือสัตว์ในจินตนาการพวกพญานาคพวกสิงห์ อันนี้ก็จะเป็นเทพเทวดานะครับ หรือแม้แต่สัตว์จากวัฒนธรรมอื่นๆเช่นมังกรจีนเนี่ย ก็ก็มีในการแกะสลักด้วยนะครับบางทีก็จะเป็นการแกะสลักร่วมสมัยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นวิธีการนะครับในการแกะสลักเทียนพรรษานะครับซึ่งใช้ขั้นตอนและวิธีการที่ค่อนข้างยากเอาเรื่องเลยนะครับ อีกทั้งยังใช้ความประณีตและใจเย็นด้วยนะครับ ด้วยการแกะสลักรูปแบบนี้นะครับก็ทำพลาดไม่ได้เลยนะครับ ก็จึงเป็นความยากอีกหนึ่งรูปแบบนะครับที่เป็นจุดเด่นของงานทัศนศิลป์ในภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะครับ อ่าประเพณีแห่เทียนพรรษานะครับสาเหตุที่เราต้องแห่เทียนพรรษาไปถวายที่วัดนั้นนะครับเนื่องจาก สมัยก่อนนะครับ พระภิกษุสงฆ์ไม่มีไฟฟ้าใช้แน่นอนนะครับเพราะว่าสมัยก่อนไม่มีไฟฟ้าใช้นะครับชาวบ้านนะครับจึงช่วยกันหล่อเทียนต้นใหญ่ขึ้นนะครับเพื่อถวายพระภิกษุสงฆ์นะครับในการให้แสงสว่างในการปฏิบัติกิจวัตรต่างๆนะครับ แล้วก็เป็นพุทธบูชาตลอดระยะเวลาสามเดือนนะครับนั่นก็คือเข้าพรรษาจนถึงออกพรรษานั่นเองนะครับการนำเทียนไปถวายนะครับชาวบ้านมักจะจัดขบวนแห่กันอย่างกันอย่างเอิกเกริกสนุกสนานนะครับและปฏิบัติสืบทอดกันมาจนกลายเป็นประเพณีนั่นเองนะครับ ซึ่งศิลปะการฟ้อนรำนะครับที่นิยมมาประกอบการแสดงนะครับในขบวนแห่นะครับก็คือการรำเซิ้งต่างๆนะครับเช่นเซิ้งกะลออ่าเซิ้งกระติบอ่าเซิ้งกระติบอ่า เซิ้งสวิงอ่าสวิงอ่าเซิ้งสวิงนะครับอ่าขออภัยด้วยนะครับแล้วก็เซิ้งแหย่ไข่มดแดงอ่าซึ่งดัดแปลงมาจากการประกอบอาชีพในวิถีชีวิตประจำวันครับทั้งการทำสวนทำนาทำไร่นะครับหรือการเลี้ยงสัตว์ปลูกข้าวนั่นเองนะครับอ่าขออภัยด้วยนะ อ่านี่ก็จะเป็นนี่ตัวอย่าง งานแกะสลักเทียนพรรษานะครับอ่า เห็นไหมเขาก็จะแกะสลักเป็นรูปร่างต่างๆนะครับ นี่ทั้ง เหล่ายักษ์เหล่าเทวดาหรือสัตว์ต่างๆนะครับ นกพญาครุฑพญานาคเทพเทวดา อันนี้ก็จะเป็น ขบวนแห่นะครับ อันนี้ก็จะเป็นในรูปแบบของภาพการ์ตูนนะครับ โดยหลักๆนะครับ เวลาเราจะวาดภาพเกี่ยวกับ การแกะสลักเทียนพรรษาหรือเราจะวาดเทียนนะครับ สีหลักๆที่ใช้นะครับ ก็จะมีนี่ จะมีสีเหลืองนะครับ และสีส้มนะครับ อาจจะมีสีแดงแทรกมานิดนึงนะครับอ่าโดยหลักๆสีก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ หรือจะใช้สีน้ำตาลก็ได้นะ อ่า อันนี้ก็จะเป็นตัวอย่างของผ้าขาวม้านะครับที่เป็น อีกหนึ่งรูปแบบนะครับ ที่เป็นจุดเด่นเลยนะครับ ของการแต่งกายของคนในภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะครับ นี่นี่ก็จะเป็น ผ้าถุงอ่าก็จะมีผ้าถุงและผ้าขาวม้านั่นเองนะครับ นี่ผ้าถุงจะอยู่ด้านล่างนะ ส่วนใหญ่ผู้หญิงจะนิยมใช้ผ้าถุงกันนะครับ อันนี้ก็จะเป็นการแต่งกายนะครับ โดยใช้ ผ้าถุงหรือผ้าขาวม้านะครับ และก็อาจจะมีผ้าไหมด้วยนะ ก็ถือว่ามีชื่อเสียงมากๆเลยนะครับสำหรับการแต่งกายนะครับ โดยใช้ผ้าขาวม้า ผ้าถุงนะครับ หรือผ้าไหมนั่นเอง
งานที่มอบหมายวันนี้ ให้นักเรียนวาดภาพ ออกแบบงานแกะสลักเทียนพรรษา ตามจินตนาการ หรือตามแบบในหนังสือ หรือในคลิป ลงในกระดาษ เอ สี่ และตกแต่งระบายสีให้สวยงาม แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ